แม่สามสีมาแล้ว แม่สามสีก็มา แม่สามสีมาแล้วสามสีมาแล้ว ทำอะไรอะลูก ตอนเช้าตอนเช้าเช้า ตอนเช้าเช้าออกมานั่งดู มานั่งดูนกดูหมาดูไก่ มา เช้ากับเย็นจะมานั่งชมอยู่ตรงนี้นะคะ แม่สามสี วันนี้ก็อากาศครึ้มๆไม่มีแดดเลยนะคะแดดไม่ออกเลย นั่งจ้องดูหมามา หมาก็มานะ หมามา ข้างล่างมีหมา มีหมาด้วย <laughs> ไอจิ๋วนี่ไอจิ๋ว ถุงทองจะกลัวไอจิ๋วมาก <laughs> จิ๋วมันเป็นหมาเล็กแล้วมันก็ดื้อแล้วมันก็ชอบหยอกหยอกแมวแต่ไม่กัดนะคะ แต่ไอตัวใหญ่ตัวนี้ คือสนิทกันเลยคือ ไม่กัดไม่อะไรกันทั้งสิ้น จิ๋วลงไปจิ๋ว จิ๋วหิวน้ำ เนี่ยเขาจะหวงนะคะเขาจะหวงถ้าเห็นจิ๋วขึ้นมาใกล้เขาจะไม่พอใจค่ะ จิ๋วลงไปจิ๋ว ลมพัดเย็นสบายเลยวันนี้ถุงทองครับ ถุงทองครับ โอ้หน้าหน่อยสิครับ หน้าใครวะอยู่นี่โอ้ไม่พอใจโอ้ไม่พอใจจิ๋วขึ้นมาใกล้โอ้ ไม่พอใจ แม่สามสี ถุงทองไม่พอใจ ไม่พอใจจิ๋วขึ้นมาใกล้ อ๋อแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับดูนะคะ รับฟังนะคะ